มาเรื่องพรรคประชาชนมั่งดีกว่านะคะ
ครับผม
เราก็ปล่อยหัวว่า รุกไล่ปปช.
ครับ
คือปปช.อย่างที่คุณบอกเมื่อกี้ว่าเป็น ย่อมาจากอะไรนะ
ปราบปรามทุจริตคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
สำนักงานคณะกรรมการปราบปราม ทุจริตและ
ใช่
แล้วมีการ ปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะปปช.ก็
ครับ อืม
เป็นหน่วยงานที่ นักการเมืองต้องเกรงใจ
เกรงกลัวเลยแหละไม่ใช่เกรงใจอ่ะ
เพราะ ถ้าปปช.ตั้งเรื่องเมื่อไหร่
อืม
แล้วชี้มูลเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะรอดยาก
อืมครับ
ในขณะที่โอเคหลายๆคนเขามองว่าแล้วไม่มีใครตรวจสอบปปช.ได้เลยหรือ
อ่า
ต้องบอกว่าถ้าย้อนไปในรัฐธรรมนูญ 4050 เนี่ย
ครับ
ประชาชนเนี่ยเข้าชื่อ การตรวจสอบได้ง่ายกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ
ครับ
แต่พอวันนี้กลไกการตรวจสอบบางอย่างเนี่ยมันหายไปจากรัฐธรรมนูญ
อืม
มันทำให้องค์กรที่อิสระเหล่านี้ค่อนข้างจะเป็นอิสระ
อ้าวนี่ไงอิสระอิสระ <laughs>
จากประชาชนมากๆนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า untouchable นิดนึง
ครับ
นะแต่รอบนี้ค่ะพรรคประชาชนเขาก็ไปรวบรวมเรื่องราวมากล่าวหาปปช.บ้าง
อืม
ซึ่งกลไกเนี่ยมันจะต้องเป็นการแบบส่งเรื่องให้กับประธานสภานะ
ครับ
เสร็จแล้วประธานรัฐสภาเนี่ยก็จะ ชงเรื่องต่อนะคะโบก็จำตรงนี้ไม่ได้นะว่าแล้วมันจะต่อไปยังไงนะคะแต่มันก็จะทำให้ปปช.เนี่ยอ๋อเนี่ยค่ะเขาบอกว่า
ครับ
ประธานรัฐสภาเนี่ยพอได้เรื่องที่ พรรคประชาชนยื่นแล้วเนี่ยก็จะต้องพิจารณานะคะว่าจะเสนอเรื่องต่อไปยังประธานศาลฎีกาคนที่จัดการปปช.ได้ต้องไปตั้งต้นที่ประธานศาลฎีกาเพื่อตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระ
อืม ครับ ครับ
ขึ้น แล้วถึงจะไปสู่การดำเนินคดีในชั้นศาลนะคะเข้าใจว่าอย่างนั้น
อือฮึ
เขาตั้งข้อกล่าวหา3ข้อนะคะพรรคประชาชน ข้อกล่าวหาที่1คือบอกว่าปปช.
อืม ไม่ตรวจสอบปปชไม่ตรวจสอบรวบรวมข้อเท็จจริงให้สิ้นกระแสความก่อนทำคำวินิจฉัยส่อเอื้อให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพ้นข้อกล่าวหากรณีแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนหรือไม่อ่า
ใช่ ตอนนั้นเนี่ยมี1ปปช.และ4อดีตปปช.ก็คือมีคนหนึ่งยังอยู่นะคณะนี้อีก4คนเนี่ยเป็นอดีตปปช.ไปแล้วนะคะเป็นเสียงข้างมากให้ยุติเรื่องในตอนนั้น
ครับ อืม ครับ
เห็นว่าเมื่อปี61นะคะนี้เขาย้อนไปไล่ตั้งแต่เรื่องปี61เลยนะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยปปช.มีมติเห็นว่าข้อเท็จจริงเรื่องที่พลเอกประวิตรไม่แสดงแหวนเพชรและนาฬิกาหรูในบัญชีทรัพย์สินยังไม่ครบมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพิ่มเติม
ครับ อืม
แต่ต่อมาพอเดือนธันวาวันที่27 ก็
ครับ
หลายเดือนถัดมานะคะ กลับมีเสียงข้างมาก5คนลงมติยุติเรื่อง
ครับ
ทั้งที่ปปช.เสียงข้างน้อยบอกว่าหลักฐานยังไม่เพียงพอที่จะวินิจฉัยได้
อา
ส่วนหนึ่งบอกว่ายังวินิจฉัยว่ายุติไม่ได้หรอก อีกส่วนหนึ่งบอกว่ายุติเรื่องเลย ปรากฏเป็นเสียงข้างมาก ก็เลยยุติเรื่องนั้น
ครับ อา
โดยที่เหตุผลที่คณะกรรมการเสียงข้างมากในตอนนั้นเนี่ย อ้างเพื่อยุติเรื่องเนี่ย คือบอกว่าหลักฐานที่มีเพียงพอแล้ว
ครับ
วินิจฉัยได้เลย แต่พรรคประชาชนเขาบอกว่าความจริงขาดข้อมูลอีกอย่างน้อย4อย่าง
อืม
แล้วก็บอกว่า อีกเหตุผลหนึ่งคือปปช.อ้างว่าตามพยานหลักฐานที่มีเนี่ยฟังไม่ได้ว่าพลเอกประวิตรเป็นเจ้าของนาฬิกา
ครับ
การไม่แสดงในบัญชีทรัพย์สินจึงฟังไม่ได้ว่าจงใจยื่นด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
อืม
คือประเด็นนี้ตอนนั้นน่ะถ้าจำได้คือเขาโดนร้องว่าทำไมใส่นาฬิกาเยอะ
ครับ
หลายแบบมาก
อืม
เราแพงๆทั้งนั้นแต่ไม่มีอยู่ในบัญชีทรัพย์สิน
อาแล้ว ไม่ได้ยื่นส่วนนั้นไปเขาบอกเขาไปยืมคนอื่นมา
ก็บอกว่ายืมเพื่อนมาคราวนี้จริงๆถ้าเกิดว่าปปช.
มาเป็นของคนอื่นเออ
Active ในตอนนั้นเนี่ย การยืมเพื่อนมาใส่อยู่เป็นกิจวัตรเนี่ยค่ะ มันตีเป็นมูลค่าได้
อืม
มันจะต้องไปเข้าข้อรับผลประโยชน์เกิน 3,000 บาท
อาครับ
แต่ปปช.ตอนนั้นเนี่ยไม่มีการขยายผลอะไรเลยนะคะ พอบอกยืมเพื่อนมาก็คือ
ก็จบเลยก็ยืมเพื่อนแหละเออ
ยืมเพื่อนมา ซึ่งก็ต้องเดาดูว่าถ้าเป็นคนอื่นยืมเพื่อนบ้างเนี่ย
อืม
จะได้ไหม
ครับขับรถหรูมาเลยนะแต่ไม่มีอยู่ในบัญชีทรัพย์สินเพราะยืมรถเพื่อนมา
หรือ ยืมมาแต่จริงๆแล้วไอ้การยืมการอะไรอย่างเงี้ยก็เคยมีคดีอื่นนะ
ครับ
ที่ไปถูกตัดสินว่าผิด
อืม
เพราะจริงๆเจ้าหน้าที่รัฐเขาห้ามรับประโยชน์เกิน 3,000 ไง
ครับ
แต่สำหรับกรณีพลเอกประวิตรก็คือ รีบมีมติยุติเรื่องเลย
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะคะที่พรรคประชาชนเขาเอามาร้อง
ครับ
ว่ามีการประพฤติมิชอบอะไรหรือเปล่า
อือฮึ
ข้อกล่าวหาที่2
ข้อกล่าวหาที่2นะฮะไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาที่ให้เปิดเผยเอกสารกรณีนาฬิกาหรูพลเอกประวิตรแม้ต่อมาเปิดเผยเอกสารก็ถูกคาดดำทับข้อความจำนวนมาก
คืออันเนี้ยพอหลังจากมีการยุติเรื่องแล้วอ่ะคุณวีระสมความคิดอะค่ะ
อา อือฮึ ครับ
เขาก็ไป ยื่นคำขอให้เปิดเผยข้อมูล ที่นำมาสู่ การยุติเรื่องแบบเนี้ยนะคะ
ครับ
ปปช.ก็คือตีมึนเลยค่ะไม่ให้เลย
อืม
แล้วพอเดือนพฤษภา67เนี่ยศาลปกครองกลางมีคำสั่งให้ปปช.ปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด
ครับ
ที่เคยพิพากษาว่าให้คุณวีระเขาไปซะที่เขาขอเนี่ยนะคะ
อืม
ต่อมาศาลปกครองกลางก็ต้องมาย้ำคำพิพากษาอีกปปช.ก็เลยส่งมอบเอกสารให้คุณวีระแต่มีการคาดดำทับข้อความเต็มไปหมด
ครับ อืม
คือส่งเอกสารให้แต่ว่าเอา หมึกดำเนี่ยค่ะ ปิดจนกระทั่งน่าจะแทบจะอ่านไม่รู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไรอะค่ะ
อือฮึ อืม
แล้วพรรคประชาชนเขาก็เลยตั้งเรื่องว่าแล้วแบบนี้มันสุจริตไหมไง
อือฮึ อืม
เอกสารในคดีทำไมเปิดเผยไม่ได้
ครับ
นะคะ
นะฮะโอ้นะ
ข้อกล่าวหาที่3
ไม่ซื่อสัตย์สุจริตมีพฤติกรรมขอรับประโยชน์ในการที่อาจทำให้กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบกระทำเพื่อให้ตนได้ประโยชน์โดยขัดกันกับประโยชน์ส่วนรวมนะครับอันนี้คือข้อหาที่ 3
หรือไม่เนอะอันนี้ก็เป็นข้อกล่าวหาจากเรื่องล่าสุด
อ่า เรื่องอะไรเอ่ย
ที่คุณสุชาติตระกูลเกษมสุขเนี่ย
อ๋อ ครับ
ถูกบิ๊กโจ๊กพาเข้าไปพบท่านประธานวันนอร์
อืม อ่าครับผม
ในขณะที่ตัวเองเนี่ยมีเรื่องร้องเรียนจากบิ๊กโจ๊กเนี่ยแหละ
อืม อ่า
ค้างอยู่
ครับ
กับที่สภาแล้วท่านประธานวันนอร์ก็จะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องในการที่จะดำเนินเรื่องต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การที่เหมือนกับว่าเราถูกฟ้อง
ครับ
แล้วเรามีคดีอยู่แล้วเราก็ไปเข้าบ้านผู้พิพากษาไปนั่งคุยอะไรกันเงี้ย
ครับ
มันอารมณ์แบบนั้นอ่ะนะ
อือฮึ
เขาก็เลยมองว่าอันเนี้ยมันเป็นพฤติกรรมที่ ดูแล้วไม่น่าจะซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่า
ครับ
ค่ะเข้าไปคุยอะไรกันในเวลาแบบนี้กับคนที่อาจจะมีการให้คุณให้โทษได้
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็กล่าวหาคุณสุชาติซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นประธานปปช.เลย นะคะก็ตำแหน่งใหญ่
อืม ครับ
ก็เป็นถือว่าเป็นการเดินเกมเชิงรุกของพรรคประชาชนในขณะที่พรรคประชาชนเองมีอดีตสสก้าวไกล44คนนะคะกำลังถูกกล่าวหาอยู่ที่ปปช.
ปปชนี่แหละนะฮะ
ในคดีที่บอกว่า ยื่นขอแก้ นะคะยื่นร่าง พระราชบัญญัติแก้ไขม.112
ครับเกลือจิ้มเกลือไหมเรื่องนี้เกลือจิ้มเกลือไหม
ในสภา ก็มองว่าอย่างนั้นก็ได้
อา
แต่ก็น่าจะเป็น move ที่น่าสนใจเพราะว่าต้องบอกว่าปปช.นี่มีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้ประชาชนตั้งคำถาม
ครับ อือฮึ
แต่ว่าก็ไม่ได้คำตอบเนอะอย่างเรื่องคดีพลเอกประวิตรเนี่ยแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่คาใจแน่นอนละ
ก็ไม่มีใครกล้าแตะอะเนาะ ครับ อืม
เราก็ทุกคนก็รู้สึกว่าปปช.ทำอะไรก็ได้
อืม
ลอยตัว
ครับ
ค่ะก็รอดูว่าเรื่องนี้จะไปยังไงต่อไปนะคะก็ตอนนี้ก็อยู่ในมือของท่านประธานวันนอร์ต่อไป
นะฮะ อา ครับผม อา
ค่ะ
ครับ